เอ่ออันนี้เราเข้าตึก เราเข้าตึกนี้เข้าตึกนี้เข้าตึกนี้
แมนทางนี้เออโอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แสงอาทิตย์
เราจะไป
เราจะ speedrun เลยไหมหรือว่า ที่ช้า
speedrun เลย speedrun เลย speedrun quest เลยแต่คือเขาว่า speedrun คือถ้าเจอ scav ให้คุณแมนเขายิงก่อนเพราะว่าเราไม่อยากมา Ground Zero กันเยอะ
เออ
เธอโกรธจะได้ เตรียมตัวครับตึกข้างหน้านี้ คือตึกที่มีป้อมปืน
วิ่ง
ผมนำให้ก่อนผมตายผมไม่เครียดอยู่แล้วถ้าเคลียร์เนี่ยนะ เพราะว่าปืนนี้มัน
ระวังขวา ขวาจะมี
เข้ามาครับ
มันมีเสียงหญ้า
ใครเสียงใครวิ่งข้างหน้า
เสียงหญ้าข้างหน้า
ไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
เตรียมตัวสู้
ผมย่องแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างสุดทาง ล่วงล่วงล่วง
ตาย
สวย
เหมือนมี
เกียร์
มีอีกไหม
อีกเลยวะมีมีเสียงรูดยางข้างนอก
โลน เก็บ
เช็คเพื่อนเช็คเพื่อน
เอาของมานี่
ใครยิงตายคุณป่ะ
ผม ผมอยู่แล้วผมบัมคนเดียวเลยเมื่อกี้ เอาของมึงมันไม่ โอเค
แล้ว ไปไหนต่อ
ทุกคนครับ เอ่อโทษ ผิดทาง
ทางนี้ทางนี้ เบิร์ดรูนี้รูนี้
รูไหน
นี่
ใช่เหรอ
ใช่ยังไง
ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวหลอนยาอันนี้เวลาขึ้นให้เหยียบไอ้ตรงราวราวไม้นะครับแบบ มันจะได้ไม่ขาขาด กดวอลวอลขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมา ขึ้นไปครับขึ้นไป ปึ๊บไปขึ้นมาเรื่อย
เฮ้ย ตก
ๆมาครับมาแล้วไปกันต่อ
ต้องปืนอยู่ในห้องนี้พี่
ไหนครับ
ผมรอข้างล่างนะครับ
ได้ครับได้ ผมโดนแย่งเปิดป้อมกล่องไปแล้วหนึ่งกล่องเปิดกล่องก็ได้
โอเค complete
เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น โอ้พอแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ยิงอะไรกันขนาดนั้น
อยู่ใกล้ด้วยนะผมเห็นแล้วด้วยอยู่ไหนอะ
เอาวะล่ะ
เดี๋ยวมี Clear Shot ไปยิงให้
อันนี้ quest เรียบร้อยใช่ไหมครับของผม
ใช่ใช่
ครับผมแค่แตะก็ขึ้นแล้วเหลืออีก
มันขึ้นแล้ว โอเค
quest หนึ่งเหลือที่หนึ่งแต่ว่า ได้ clear shot เอาเลยคุณเอา
ไอ้เหี้ย Clear Shot
ตายไหมนั่นน่ะ
ไม่ตาย
เอออ้าวเฮียแล้วกูมาด้วยเลยสัตว์ เฮ้ยคุณอาม
เหมือนมีคนวิ่งเข้าตึก
ไม่ไม่ผมตกมาจากใต้ <laughs> ตกมาจากชั้นสอง
เอ้าเหรอ
ใช่คุณอามตามมาแล้ว
เพราะว่า
แล้ว
คุณแม่ลงทางเดิมนะทางไม่ต้องลงมาพวกผมนะ
อ๋อ โอเคครับ
พวกผมออทิซึมแดกเฉยๆไม่เป็นไรไม่อย่างไรดิ
กำลังจะโดด
มันอยู่ข้างหน้าเรานะ
กำลังจะโดดตามไป
อืมใจสูง
อย่าอย่าอย่าลงมาทางเดิม
ก่อน
คือของผ่าตัดมันหายากนะครับอยากเตือนไว้ อย่าให้กูได้ผ่าตัดดำเมื่อไหร่นะมึง
ต้องไปฟาร์มแคมป์เม็ดแล้วเนาะด่าน บูธ
อือฮึ
มีโอกาส
ถ้าถ้าอยากหายาไปแคมป์เมดได้แล้วก็แต่ว่าเราต้องไปวูดอยู่แล้วถ้าเราเกิดแคมป์เมดจะดีมากเลยเพราะเราต้องไปหาเยเกอร์
อืม อ้าวลงถึงไหนเนี่ย
ไม่ลงมายัง
เนี่ย
ลงมายังเฮ้ยลงถึงชั้นสามคนลงถึงชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสาม
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
ชั้นสามจะมีประตู
อ่า มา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 
ตรงนี้เป็น downtown มันเป็นพื้นต่างระดับลงมาแล้วใช่ไหม
โอเคครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ขาหักทั้งคู่เลย
ขอฮิวกันอีกแป๊บหนึ่ง ดำฮะไม่หัก
อื้อหือ
เราพูด
เสียง
scav ข้างหลังแมน
จริงฮะไม่หักเลย
แมน scav
scav
คุณแมนเจอ
ข้างหลัง
อ่ะพี่แมนยิงเลย
scav ยิงได้เลย คุณมี scav คุณยิงได้เลยผม
หาเหลี่ยมเล่นสวย
scav ยิงที่ไหนก็ได้ เดบิวมันยิงที่ไหนก็ได้แต่คุณแมนต้องยิงที่นี่เท่านั้น
ไอ้เหี้ยมาใกล้แล้วนะ
อยู่ไหนอะ
เอ็ม โฟร์ อยู่ข้างหลังเรา
ไม่เกี่ยว นั่นเอ็มโไม่เกี่ยวกับ
ๆอันนี้คนอันนี้คน
อุ๊ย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 กูโดนกูโดนกูโดน
scav
เฮ้ยหลบหลบหลบใครนอนอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
นอน
โอ๊ย
อีกปะ
ผมโดนผมโดนมีอีกมีอีกมีอีก
จากฝั่งนู้นพี่จากฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตึกฝั่งนู้นเข้า cover
ใครหยิบระเบิดวะ
ผมเองผมเอง ทักทายแม่งหน่อยละกัน อืม
อื้อหือ เหยียบพลังแสงอาทิตย์
น่ารัก ระเบิดพลังแสงอาทิตย์เหรอ
อืมผมผมใครอยู่ในห้องผมขอผมขอเข้าไปแพ็คแม็กหน่อย
แต่เราอะ
ได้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 
มันมีห้องหนึ่งที่เป็นระเบิดอย่าเข้าไปมั่วนะตึกเนี้ย
อยู่ฝั่งนู้นพี่
ตึกนี้แหละพี่จำได้
ไม่มันอยู่อีกฝั่ง
อ๋ออ่า
ฝั่ง
เมื่อกี้ใครเลยเสริมเงินปะ
โอ้
ไม่นะ
ตาฝาดปะไม่ไม่รู้ฝาดไม่ฝาดเข้าก่อน อยากได้กระเป๋าจังเลยให้ตายเลย
คืออะไรเนี่ย
จะข้ามไปหวดแม่งดีวะวะไอ้เหี้ยเหมือนมันใช้พวกสไนอะไรแบบนี้เลย
ไปปะล่ะยัดปะยัดปะ
แต่ก็ ได้อยู่นะเบิร์ด
ไปไปยัดได้เพราะว่า
ลูกมันลูกมัน ลูกมันยิงเกาะเข้าผมแค่หน่วยเดียวเองเดี๋ยว
มันอยู่ตึกฝั่งนู้นนะแมนระวังนะ
อือฮึ
ทิ้งศพตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเอาไปเอาไอ้เหี้ยนู่นก่อนไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์เนี่ยเดี๋ยวกูกลับมาเอาเจอกู
ไป ถ้าแค่ฝั่งนู้น ไม่เก็บศพไปเลยเผื่อเราไปข้างล่างต่อ
เดี๋ยวก่อนพี่มันมันอาจจะเก็บไม่ได้ครับเพราะว่ามันยิงข้ามมา
ยังยังยัง นั่นไง
ตาย
ตายเหรอ
อะไร คนหรือ scav
น่าจะ scav พี่ ไม่ชัวร์
scav นะคนยังไม่ตายนะ ระวังตึกซ้ายนะ
ผมไม่ชัวร์ว่าที่ยิงเราอะคนหรือ scav พี่มันใช้วีโป้อะ
ชั้นบนขึ้นได้ตึกเนี้ย ระวัง
อืม ไม่ขึ้น
เหมือนเห็นคนแวบๆในในในนั่นแหละในร้านอาหารซ้ายมือ
อืม ผมอะนะถ้าผมผมรูทของอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างในลึกๆเลยครับ
โอ้หมวกสีฟ้าเปล่าก็คุณเบิร์ตเปล่า
ผม
เอาเหรอ เข้าไปลึก
หมวกสีฟ้า
อ่ะ
ขนาดนั้นเหรอ
คุณเบิร์ต
อืมของพ่อไวจะสัตว์
อ๋อ
เดี๋ยวไปเอาศพเหี้ยนั่นก่อนดีไหมวะ
ของดี อ่าไปเลยอามไปเลย
เดี๋ยว
คุณนามไปเอาเลยถ้าคุณนามตายผมก็จะทิ้งศพคุณนามแล้วจะไปพาส่ง quest ให้เสร็จแล้วก็
รู้เจอยาเก็บให้แมนหน่อยนะครับ
มันไม่มีมาหรอกพี่ยาแต่มันมีหนึ่งสามสามมาวู้ฮู้
อืมกล่องนี้ไม่มีอะ
ไอเสือ คุณเบิร์ตมีกระเป๋า
อืม เดี๋ยวผมไปเอา
มีกระเป๋ามา ไอ้เหี้ยมันใส่ทอมา
ทออะไรทอไอซี
เอ้ย
ทอเทียวีทอเทียวี
หรือทอสี่ อ๋อ ทอซีวีผมนึกว่าทอไอซีแม่ถ้าใส่ทอไอซีมาแบบมึง
อ๋อ
มึงโดนพวกกูยิงตายได้ไงเนี่ย
เก็บไปด้วยอ๋อเก็บไปได้เก็บไปเลยครับ
แล้วหลีกคุณนะมาไม่เอาเหรอ
อยู่เอาไปไม่ได้เอ้ยเหลือเอาไปได้วะเอาไปได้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 
งั้นผมเปลี่ยนเป็นทอนะ เปลี่ยนทอแม่ง
ดอยทอไปเลย
ไม่น่าเสิร์ชกระเป๋าแม่งเลยเฮ้ยคุณน้ำ
ทำไมอ่ะ
ขัวขึ้นมาอันแรกเลย
เหี้ย หัว
ที่หนีไม่ได้จริง
โอเคแล้วผมจะกลับไปที่ตึกนู้นนะ
ๆไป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 พร้อมกัน นับหนึ่ง สองไป
go go go
แล้วเดี๋ยวเราจะไปแตะอีกตึกหนึ่งแล้วก็พาคุณแมนไปยิง scav ที่เหลือคือกี่ตัวนะคุณแมน
ห้าครับ
เช็คครับ quest ปอปอ quest ปอปอเช็คเลย
ข้างบนมีใครอยู่ไหม
เหี้ย
ไม่
ไม่มีครับตอนนี้เพื่อนยังไม่มีใครขึ้นไป
เอ๊ะทำไมได้ยินเสียงแปลกๆหรือคิดไปเอง
อืมเกมนี้ไม่รู้คิดเอง
เรามูฟกันดีกว่าปะ <laughs> นั่นแหละผมว่าเราเราเราไปดีกว่า
เช็คป่ะเช็คป่ะ ไปก็ได้อยู่ก็ได้แต่ถ้าไปก็ต้องระวังหัวบ่อย
โฟงอ่ะมาดียิงจังเลยเวน
ๆเออ ไปไปไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปทำ quest ต่อเลยป่ะ
ได้
ไปไปไป
Grenade Grenade Launcher ล่ะ
ไปครับ
แต่แคสหลัง
เฮ้ย
scav ทาง
ไปคุณแมนเอาเลยเอาไหม
ทางยาวพี่ที่เดิมเลย
ทางยาวทางยาวทางยาว
อ้าวไม่เห็น
คุณแมนเห็นไหมเนี่ย
ยัง
งั้นตามผมมา เออตรงตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้า ตรงตรงไปเนี่ยตรงไปเนี่ยเนี่ยคุณนาย เห็นเห็นยังเห็นยังเห็นยัง คุณแมน
ขนาดนั่งอยู่
ไม่ต้องเอาแล้ว ตายยัง โอเคตาย
ไอ้เหี้ย
ไปต่อ
พี่พี่แมนเอาลูกอะไรยิงมันวะ มัน
ไม่ตาย
มันดิ้นไม่หยุดเลยแต่แต่มันไม่ตาย
ตายยากจัง
ผมว่ามันใส่เกาะสามว่ะไอ้เกาะสามดิกอะ ไปไปต่อ
ชัวร์
คุณแมนเหลือกี่ตัวฮะเหลือกี่ตัวตอนเนี้ย เช็คไว้ให้หน่อย ของปอปอ
สี่สี่ครับ
เหลือสี่โอ้โห
Locate the เอ จี เอส อยู่ตรงไหน
อ่าเหลือป้อมปืน
เดี๋ยวที่ก่อนจะไป
แต่ว่า scav เนี่ยจะยิงหมดหรือเปล่า raid เนี่ย
แล้วก็หมด
แมนอยู่ตำแหน่งไหนอะ
หลังสุด
หลังสุด
แมนไม่หมวกหมวกรีเซ็ตไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเค
ไปครับขึ้นตึกนี้
ล็อกนั้นข้ามไม่ได้
ระวังนะครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา เข้ามาครับเข้ามา การ์ดโจการ์ดโจ
นี่เหรอ
ลมลมแรงแรงลมลมแรงแรง
โอเค เรียบร้อย
กูเกือบจะได้ยิงมึงแบบที่โดยที่กูไม่เจ็บแล้วนะ แต่กูเจ็บก่อนมึงยิงก่อนได้ยิงมึงอีกไอ้สัตว์ตกตึก
ไอ้เหี้ยเจ็บ แอกเลยอะ กินกินน้ำแบบอาหารจะหมด
ไม่คุ้นเลย <laughs> พอเล่นไปพักๆพอเล่นไปไปไปไว้แล้วมาเล่นใหม่รู้สึกไม่คุ้นเลยที่แบบต้องมานั่งกินกินข้าวกินน้ำกลางเลย
ใช่ไหม นอกจากว่าแบบเออเราจะพกนะ
เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะสองนาที สองนาที
ใช่ฮะไม่รีบไม่รีบไม่รีบจุดที่เราอยู่ข้างนอกปลอดภัย
เสียงเดินไปเอ่ย
ผมผมผม
โอเคครับ
ได้ยินเสียงเดินกลาง น่าจะ
กลับเป็น scav ก็ดีคุณแมนมีสิ่งที่ต้องทำ อันนี้ใครเดินไปนะคุณแมนปะ
ใช่ครับ
ไปหา scav ปะ
ไป
เพราะทางเทคนิคและ quest คุณเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ยิง scav ต่อให้คุณตาย quest คุณก็ไม่หายเพราะว่า quest ปปนี่มันใจดี
น่ารัก
ปกติถ้าเป็น quest ของไว้ที่แล้วนี่แบบอะไรนะตายกลาง raid อะเออเริ่มใหม่หมดเลย
โอเคมาแล้วครับอยู่ไหนแล้วครับ
พวกผมเพิ่งลงมา
ผมอยู่ห้องข้างๆพี่
โอเค let's go
อ่า จริงๆไม่ต้อง scav ก็ได้มันไอ้นี่ target อะแต่ว่า
ลงล่างเนาะ
อืม
ใช่ครับ ข้างล่างเป็นเพื่อนเราเนาะ
ใช่สองคน
โอเค
อย่าเพิ่งออกเราหา scav มันก่อน ไป เนี่ยคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ไปไหนอะ ทางนี้ทางนี้ถ้าตรงนั้นเป็นทางออกแต่ว่าตรงนั้นไม่น่ามี
ใช่
scav แล้วเช็คทางนี้ดีกว่า
เล่นช้าหน่อยก็ได้จะได้จบๆทีเดียว
ก็นั่นแหละฮะ วิ่งหา scav ผมวิ่งนำได้อยู่แล้วผมตายผมไม่เลย ถึงจะ loot ข้างในจะแน่นก็เถอะ
อุ้ยอุ้ยปิงขึ้น โอเคลง
ข้างหน้าขวา
มีเสียง
แอปข้างหน้าแมน
หน้าขวา
ไกลนะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น เฮ้ยไม่ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว
ไม่ไกล
งั้น โอเคเหลืออีกสามตัว
โอ้อ้อโอ้
R R R O R O R
มันถือทอสเปล่าอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่
มันใส่สามเอ็มเปล่าอ่ะไม่
<laughs> หาทอด หาทอดเหมือนกันนะ
ไม่
เกาะสีขาวนะอาร์มใช่ไหม
ใช่
ที่ส่งไปแล้ว เจอทอดอะไม่เจอสักกระบอกเลยแต่
เลทเมื่อกี้คุณเบิร์ตเจอสองกระบอก <laughs>
ไม่ตายสิ
เนี่ยหน้าแรกทอดกับ เอ เค ป่ะ ต้องปา nade เช็คกับถ้าอยากได้ยินเสียงมันอะแต่แบบไม่มี nade อะไม่ได้เอา nade มา
เอาเนี่ยใช่ไหม
I have พี พี
แฟด
เช็คเลยฮะปาเลย เงียบกริบ
แถวนี้ไม่มีระเบิดใช่ไหม
รถออกไปแล้ว
ระวังบนหัวนะบนหัวมันมองพี่มันเด็ดพี่ได้สบายนะในห้องที่เราเข้าไปพิงกันหนักๆตายที่แล้วอ่ะ
อ่า เราออกไหมมันดูไม่เหลืออะไรเลยคนก็ไม่เหลือแคปก็ไม่เหลือ
พี่เดชเนาะโอเค ไปครับอาร์ม
ถ้าต้องการ relate ได้
ไป ออกไหน
ทางเดิมฮะวิ่งกลับทางเดิม วิ่งกลับไปอาจจะเจอ scav อีกตัวหนึ่งถ้าโชคดี เฮ้ยระเบิดระเบิด
อุ้ย อุ้ยปืนยิงลูกระเบิด
ไอ้เหี้ยโหแล้ว
What
ตายหมดไหม
หมด
หมด
สังหารหมู่เลยแหละ
โอ้โหอะไรวะนะ
ถ้าเป็น scav กูจะโกรธมากเลยแบบ
ถาม
โอเค
ไม่ใช่
จริง
จี จี บอลสิบแปด
ยูเซกอ๋อไม่ใช่ว่าสามไม่ช็อต เฮ้ย
<laughs>
user profile
ตัวปิวเลยเมื่อกี้
โอ้โหแล้วคุณต้องดูเกียร์มันนะคุณอามที่ที่จัดเลย
ทำไม
เกียร์แม่งสุดจัด
อ่า
ปืนพกไอ้เหี้ย ปากกาปืนพกเหล็กกระเป๋าอ้า
ไปแล้วอนาเอ็มวันกู
ไอ้อะไรยิงเราอ่ะอยู่ คนหรือว่า
คน
คนครับ
อ๋อ
คุณรอดเหรอ่ะ
ขึ้นป้อมปืนใช่ไหมครับผมไม่รอด
ใช่ขึ้นมาเปิดคุณรอดเหรอคนคุณรอดปะ
ใช่
ไม่ไม่
ไม่อ๋อ
หาคนรอดยากผมบอกให้เลยเคสเนี่ยหมอไม่รับเย็บ
ที่มันเห็น